สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว มาสด้า ไฟเตอร์ นะครับ ตัวนี้รถปี ศูนย์สาม นะครับ เทอร์โบอินเตอร์ครับผม สีสันสวยๆ รอบคันเลยครับ รถขับดีมากครับ แม็กยางใช้กันยาวๆครับผม สีสันรอบคันสวยๆ เดิมๆ บางๆ นะฮะคันนี้ มีเสียงชุดใหญ่นะครับ มีตู้ซับครับ มีปีมี power ครับผม ภาษีหกห้านะครับ นะฮะรถทรงสวยๆนะครับ รถเทอร์โบอินเตอร์นะครับตัวนี้ พวงมาลัย power แท้โรงงานครับ ใช้ทนครับตัวนี้ ครับภายใน แอร์เย็นเพลงเพราะครับ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน ครับผม อย่าคิดเยอะครับผม ปี ศูนย์สาม ครับ เครื่องฟิตตาร์ทติดง่ายครับผม ตัวนี้เปิด cab ได้นะครับ นะฮะ เปิด cab ได้ครับผม ขึ้นลงสะดวกครับ นะฮะขึ้นลงสะดวกสบายครับผม รถยกผมก็ใช้อยู่นะครับ ตัวเดียวกันเลยครับ ไปเหนือล่องใต้นี่ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ รถเครื่องดีครับผมไม่มีไอ นะฮะ ไม่มีไอครับผม ไม่ไอควันไม่ไหลครับ นะฮะ ท่อหน้าเพาครับผม เครื่องดีครับทรงสวยๆครับผม ราคาไม่ถึงแสนตามคำขอครับ โอเคครับ จบการรีวิวครับผม